สวัสดีครับ234บารมีบอนบอนสีสวยมาแล้วจ้าจะส่งไปรษณีย์1ต้น2ต้น53ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางโทรอะไรเบอร์โทรด้านล่างนี้จ้า0649310997เนาะเดี๋ยวมีเรื่องสาวสวยๆน้องก้อย รับสายและตอบแชทนะครับผมบอนกระด่าง 5.5 ฟอร์มสวยๆฟูใหญ่ร้น 5.5 แบบนี้ครับพี่นี่เลยอ่ะเริ่มที่อสงไขยครับพี่นี่เลยกัดหน้าชมพูหวานๆมาแล้วจ้ะอสงไขย100ครับผม100นี่เลยครับพี่สวยๆฟอร์มใหญ่หน้าชมพูหวานๆ100เดียวอสงไขยแล้วก็ต้นนี้ครับผมเมืองนครชุมหน้าเข้มๆนี่เลยครับพี่จัดไปจัดไปเมืองนครชุมจ้ะ100เช่นกันครับพี่หลอดใหม่มาและหลอดเบลเลอร์เลย100เดียวเมืองนครชุมครับผมเมืองเช่นกันต้นนี้เมืองเกาะเกร็ดจ้ะนี่เลยด่างแบบโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าหลอดใหม่นี่คือแจมแจมเลยโอ้ยพี่มีเขียวอะผมว่า half ครึ่งมา half ครึ่ง half ครึ่งแน่นอนเขียวครึ่งยังไม่กลางแต่อีกฝั่งที่กลางนี่คือด่างแล้วเมืองเกาะเกร็ดครับผมตอนนี้100เช่นกันครับพี่ด่างสวยแบบใหม่ half ครึ่งดาราลายไฟ ไม้3สีครับพี่เขียวแดงแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีกัดดำในตอนโตนะพี่เนาะเขียวเขาจะเป็นเขียวแดงดำดาราลายไฟครับผม150ครับพี่นี่เลยจ้ะหลอดใหม่มาแล้ว150ดาราลายไฟด้านในสุดปรารถนาใบออกกลมๆครับพี่แล้วก็นี่เลยครับพี่หน้าชมพูอมแดงกระดูกดำสุดปรารถนาไซส์ใหญ่ด้านข้างครับผม100ครับพี่หน้าสวยๆใบกลมๆนี่เลยแดงอมชมพูสุดปรารถนา100เดียวจ้ะ แล้วก็ อาเทมิสครับพี่นี่เลยไม้ออกเหลืองนี่เลยไม้ไปเหลืองสวยหลอดใหม่นี้ดังแจ่มอาเทมิส100เช่นกันจ้ะ100เดียวอาเทมิสกิตติมาศครับพี่เปิดหน้ามาแบบนี้แจ่มๆครับผมกิตติมาศเจนจีราชื่อเต็มนะพี่เนาะแต่ว่าเรียกกิตติมาศกันย่อๆเพราะว่าแค่ชื่อกิตติมาศเขียนชื่อไปก็จะเต็มป้ายแล้วครับพี่150ครับพี่กิตติมาศชื่อเต็มกิตติมาศเจนจิราครับพี่ชื่อยาวจัดเลยไม้ต้นนี้นะ150ครับผมใบนี้ครับพี่ half ครึ่งเด้อไป half ครึ่ง half ครึ่ง150ครับพี่ฟอร์มใหญ่ร้อนๆ เมืองหนองคายเมืองหนองคายครับพี่หน้าแจ่มใบใหม่ half ครึ่งเด้อนี่เลยครับพี่เมืองหนองคายไม้เหลืองตัดเม็ดแดงสวยๆ600ครับพี่ 5.5 นิ้วเมืองหนองคายครับผมสีธรรมราช ใบกลมนี่เลยใบกลมด่างแดงๆครับพี่จะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนท่านนี่รอดใหม่มาแล้วนี่เลยครับพี่สีธรรมราช300จ้ะงาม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 ครับพี่สีธรรมราช300ต้นที่1อ่ะต้นที่1ต้นที่1สีธรรมราช สีธรรมราช300ครับพี่ต้นที่2ครับพี่นี่เลยใบกลมๆ ด่างแดงๆหลอดใหม่มาแล้วนู่นเลยสีธรรมราช300ต้นที่2ครับผมต้นที่2ส่วนด้านนี้ มาขยับมาที่ไม้แดงครับพี่ต้นนี้เวสเกตไซส์ใหญ่ไม้หัวแม่พันธุ์แล้วแหละนี่เลยครับพี่เวสเกตเวสเกตเบลเลอร์ผมไปดูด้านข้างนี่เลยความใหญ่ครับพี่ต้นใหญ่มากหน้าแดงสวยๆครับพี่เวสเกต500ครับพี่ต้นนี้ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์นี่เลยไม้ป้ายแดงนะพี่เนาะป้ายแบบนี้เลยแดงแจ่มๆเลยครับพี่ แดงสวยสะดุดตา500เวสเกตจ้ะแล้วก็มีผีตาโขนอ่ะบอลเป็นบอนกาบป้ายแดงครับพี่บอนกาบป้ายแดงเนาะนี่เลยครับพี่อมแดงเลือดหมูหน่อยตอนนี้150ใหญ่มากนี่เลยผีตาโขนครับพี่ผีตาโขนนี่จ้ะ150รัศมีจาน ต้นนี้ครับพี่นี่เลยหน้าออกเขาเรียกอะไรวะนะออกเขียวขมิ้นนะพี่นะเขาเรียกเขียวขมิ้นไหมอันนี้เขียวตัดความด่างเหลืองสวยๆครับพี่นี่จ้ะ รัศมีจันทร์250ครับพี่นี่เลยหน้าด่างเหลืองตัดพื้นเขียวครับพี่แจมแจมรัศมีจันทร์250ต้นนี้จัดไปครับผมแล้วก็กระไรทองเดี๋ยวนะผมจะทรงใบก่อนใบกลางใบใหม่กำลังพุ่งขึ้น อ่ะต้นนี้ครับพี่กระไรทองกระไรทองไม้ เหลืองกระส้มไม้เหลืองกระส้มครับพี่กระไรทองต้นนี้150ครับพี่ฟอร์มใหญ่ฟู 5.5 นี่เลยจ้ะกระไรทอง150และด้านในทองสยามผมเอื้อมมาก่อนทองสยามนอสวยๆต้นนี้ครับพี่นี่เลยทองสยาม 105.5 นิ้วครับพี่นี่เลยหน้าน้ำตาลตัดด่างเหลืองนะพี่หน้าตาลเนาะนี่เลยหน้าแดงหน้าแดงเรียกหน้าแดงหน้าแดงตัดด่างเหลือง100ทองสยามครับพี่ต้นใหญ่ๆเลยด้านข้างเขาเยอะมานี้รัตนสิน แดงๆอ่ะไซส์ใหญ่เลยครับพี่รัตนสิน100 เดียวจ้ะพี่นี่เลยต้นนี้ต้นเดียวเต็มกล้องรัตนสิน100 เดียวจ้ะแดงๆเลย มหาชัยจ้าฟอร์มใหญ่สวยๆเขียวตัดแดงเลยครับพี่นี่เลยเขียวป้ายแดงสวยมหาชัยฟอร์มใหญ่100ครับพี่100 เดียวมหาชัยใหญ่ๆต้นนี้นะครับผมแล้วก็มีฉัตรธินกรเช่นกันครับพี่นี่เลยใบกลมฟอร์มแบบใบคอมฟอร์มพุ่มนะพี่เนาะฟอร์มพุ่มฟอร์มพุ่มนี่เลยจ้ะ ฟอร์มเตี้ยฟอร์มพุ่มฉัตรธินกร100ครับพี่100เช่นกันฉัตรธินกรกลมๆสวยๆแล้วก็หลวงตาเมืองต้นนี้ครับพี่นี่รอดใหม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 ่นี่ด่างมายังแจ่มหลวงตาเมือง100 เดียวครับพี่100 เดียวเช่นกันหลวงตาเมืองและต้นนี้เมืองเกาะเกร็ดครับพี่แผงด่างม่วงเมืองเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงนี่ผมบอกใกล้ดูใกล้นี่เขาจะด่างม่วงแบบนี้แบบนี้ครับพี่พื้นเขียวเนาะตัดด่างม่วงแล้วก็มีเม็ด ขาวแดงกัดกระจายนะพี่ใบนี้แจ่มมากนี่หลอดใหม่มาแล้วเมืองเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงฟอร์มใหญ่ต้นนี้ครับพี่ 305.5 นิ้วสวยๆเลยไซส์ใหญ่นี่จากด้านข้างหลอดใหม่มาแล้วเมืองเกาะเกร็ดแผงด่างม่วง300จ้ะแล้วก็ลิ้นมังกรไฟ สวยๆเขียวกัดแดงต้นนี้ครับพี่ลิ้นมังกรไฟ100ครับผมร้อยเดียวเช่นกันจ้ะเช่นกันร้อยเดียวเช่นกันลิ้นมังกรไฟเนาะต้นนี้ มาด้านนี้ ดาราครับพี่ดารา นพรัตน์100ครับผมต้นที่1ครับพี่ต้นที่1ต้นนี้นี่จ้ะดารา นพรัตน์อ่ะใกล้ๆครับพี่สวยๆหลอดใหม่กำลังมากำลังพุ่งขึ้นแล้วก็ต้นนี้ดารานพรัตน์ครับพี่สวยๆอ่ะ100ต้นที่2ครับผมต้นที่2ดารานพรัตน์แฮะดารานพรัตน์ร้อยเดียวต้นที่2จ้ะต้นที่2เนาะแล้วก็มีราศีสิงห์อันนี้บอลกาบตับราศีนะพี่1ใน12ราศีสวยนี่เลยด่างแบบนี้เลยจ้ะราศีสิงห์ร้อยเดียวครับผม100ต้นที่1ครับพี่ต้นที่1แล้วก็มีราศีสิงห์ครับพี่ใครชอบด่างเยอะเอาต้นนี้ไป เอาต้นนี้ไปโบ๊ะบะมากเลย100ครับพี่ต้นที่2ราศีสิงห์ครับพี่ร้อยเดียวต้นที่2จ้ะ ร้อยเดียวเช่นกันที่2เนาะแล้วก็มีมณีล้อมเพชร หน้าด่างชมพูหวานๆเลยนี่เลยหน้าเดิม original ครับพี่มณีล้อมเพชร100จ้ะอันนี้ฟอร์มสวยมากเลยต้นนี้ครับพี่นี่เลยหันแบบซ้ายขวาหน้าหลังฟอร์มประกวดมณีล้อมเพชรหน้าด่างชมพูครับพี่หวานๆร้อยเดียวจ้ะหน้าเดิม original นะแล้วก็มีนางรากสด สวยๆเลยหน้าเขียวตัดแดงครับพี่อันนี้คือลงคู่ไว้นะพี่2ต้น2ต้นคู่ในกระถางนางรากสดครับพี่ร้อยเดียวจ้ะนี่เลยหน้าเขียวตัดแดงแจ่มๆแบบนี้จ้ะนางรากสด2ต้น ในกระถาง100จ้า หลวงตาเมืองเจออีกหนึ่งต้นครับพี่100ต้นที่2นะพี่เนาะต้นที่2อันนี้ด่างกำลังแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรพอดีพอดีแล้วกันพี่เนาะถ้าใครแบบชอบด่างเยอะอ่ะไปต้นหนึ่งครับพี่ที่ผมขึ้นไปก่อนอันนี้หลวงตาเมืองด่างพอดีต้นที่2ครับพี่ต้นที่2นี่เลยจะแต่จะฟอร์มใหญ่เนาะจะฟอร์มใหญ่เพราะว่า ถ้าด่างเยอะก็ธรรมดาครับพี่อาจจะโตช้านิดนึงแต่ถ้าด่างแบบว่าประมาณนี้ก็โตแบบพุ่งๆเลยจ้ะ100ต้นที่2หลวงตาเมืองครับผมดารารายไฟปัดติโทต้นนี้สวยมากครับพี่เดี๋ยวนะ ขยับขยงก่อนขยับขยงก่อนครับพี่ติดตัวนี้อ่ะนี้เลยดาราลายไฟครับพี่บื้อฮับเคิงฮับเคิงฮับเคิง150ครับพี่ต้นที่2จากต้นที่2ทีเด็ดเลยต้นนี้แงะมานี่คือถึงกับสะดุดกันเลยทีเดียวเที่ยวอ่ะสะดุดตาครับพี่สะดุดตาตะวันมาลาการครับพี่เปิดหน้าด่างสวยๆแล้วผมฟอร์ม 5.5 นี่เลยออกแดดมาแจ่มว้าวมาก200จ้า ตะวันมาลาการครับพี่เปิดหน้าด่างขาวนะเดี๋ยวตอนแบบว่าพอแบบฟอร์มใหญ่ๆไปเขาจะแบบเริ่มมี ความเปิดหน้าด่างเหลืองมาด้วยนะพี่สำหรับไม้ต้นนี้ตะวันมาลาการเนาะสวยๆเลยอ่ะด้านในลูกไม้อึ่งด่างชมพูครับพี่ต้นนี้ผมถึงไหมเนี่ยถึงไหมเดี๋ยวผมมุดเข้าไปก่อนนี่ครับพี่เป็นลูกไม้ลายอึ่งด่างครับพี่ด่างชมพูหวานหวานฮาร์ฟครึ่งกันเลยเทเดเชลต้นนี้ขอ200ครับพี่ลูกไม้อึ่งด่างชมพูด่างชมพู ด่างชมพู200พอครับพี่ตัวนี้ด่างหวาน half ครึ่งใบนี้ก็ half นะพี่ใบนี้ก็ half นะนี่เลยจ้ะ หลอดใหม่มาแล้วถ้วยฟูถ้วยฟูต้นนี้บอนสีสวยใบกลมตับขนมหวานเดี๋ยวผมยกออกมาให้ดูนี่เลยครับพี่ถ้วยฟูครับพี่ใบกลมบล็อกหน้าชมพูหวานๆครับพี่บอนสีสวยตับขนมหวาน บอนสีสวยตามเนี้ยมันจะมีถ้วยฟู มีนะบัวลอยแล้วก็อีกประมาณสัก 2-3 ต้นเนี่ยพี่มีประมาณสัก3ต้นแต่ต้นเนี้ยถ้วยฟูครับพี่ถ้วยฟู500ครับผมสวยๆใบกลมต้นนี้เลยครับพี่ถ้วยฟูครับพี่หวานๆกลมๆเลยจ้ะกลมจริงๆนะต้นนี้หลอดใหม่มาแล้วผมบล็อกเลยถ้วยฟู500จัดไปครับพี่แม่ฟ้าหลวง แม่ฟ้าหลวงเปิดหน้าชมพูฮาร์ปครึ่ง100ครับพี่แม่ฟ้าหลวงหวานๆต้นนี้นี่เลยจ้ะ100เดียวครับผมชมพูฮาร์ปครึ่งจ้ะพี่100เดียวด้านนี้ เดี๋ยวนะ ลูกไม้หอกครับพี่ลูกไม้ใบหอกด่างขาวมีทั้งขาวและชมพูในต้นเดียวกันครับพี่นี่เลยอันนี้ขาวตัดชมพูนะพี่ใบนี้ชมพูหวานลองตรงเลยลูกไม้ใบหอกด่างหวานๆครับพี่ต้นนี้ขอ150จ้ะ150ด่างหวานๆขาวอมชมพูลูกไม้ด่าง ใบหอกจ้าแล้วก็ด้านในวางก่อน แม่ฟ้าหลวงผมมีต้นนะพี่นะขึ้นอีกแม่ฟ้าหลวงสวยๆจ้ะนี่เลย100ต้นที่2ครับพี่1หวานไม่พอจัดหวานไปต้นที่2ครับพี่ต้นนี้แม่ฟ้าหลวงนี่เลยด่างชมพูหวาน100ต้นที่2แล้วก็ผมจะขึ้นเลยนะพรหมพิมาน พรหมพิมานด้านใน นี่ครับพี่พรหมพิมานนี่เลยป้ายสวยแจ่มลึก100เช่นกันครับพี่ใบใหม่ใบนี้พึ่งกลางพึ่งกลางนี่เลยจ้ะ100เดียวพรหมพิมานพรหมพิมานส่วนต้นนี้มัคควานรังสรรค์ครับพี่มี2ต้นกระถางนี้ลงฟอร์มก็ไว้มี2ต้นคู่นะพี่2ต้นในกระถางมัคควานรังสรรค์ครับพี่นี่เลยหน้าแดงๆเนาะ100เช่นกันจ้ะได้2ต้น ในกระถางเลย เศรษฐีเงินล้านจ้าพี่ๆวางอยู่ด้วยกันเป็นดงตัวนี้นะพี่นะอันนี้ผมโฟกัสให้ดูก่อนสวยๆเลยครับพี่นี่เลยวางอยู่ด้วยกันเป็นดงสวยครับพี่สวยทั้งตัวแหละบอนถ้าบอนที่แบบว่าชนิดเดียวกันแล้ววางอยู่ด้วยกันแบบเรียงรายด้วยกันแบบใบแบบเกยกันเป็นดงนี้สวยแน่แม่จ๋าอ่ะผมจัดให้ฟอร์มแบบนี้เลยครับพี่ 5.5 นิ้วล้นๆแบบนี้เลยคัดหน้าให้สวยให้ครับผมเศรษฐีเงินล้านกระถางละ100ครับพี่นี่เลยคัดเดี๋ยวในดงนี่แหละพี่ผมจะคัดแบบสวยๆให้เลยนะพี่นะเดี๋ยวขี้เลขี้เลเดี๋ยวพ่อค้าจะเก็บไปเองนะพี่ <laughs> คัดสวยๆให้พี่ไปเลี้ยงนะผมเศรษฐีเงินล้านแบบนี้ครับพี่นี่เลยกระถางละ100เดียวจ้า ต้นนี้เพชรเจ็ดสีครับพี่เพชรเจ็ดสีฟอร์มใหญ่หน้าสวยกัดเม็ดสีมาแล้วแจ่มแจ่มครับพี่นี่เลยด่างพอดีพอดีสวยโตไวครับพี่เลี้ยงนอกตู้ได้นะจ๊ะต้นนี้นี่ด้านข้างครับผม100เดียวครับพี่เพชรเจ็ดสีเพชรเจ็ดสีต้นใหญ่เลยต้นใหญ่เลย100เดียว แล้วก็ กาคาบพริกครับผมต้นนี้อ๋อเดี๋ยว หลอดใหม่มาแล้วพี่นอ มีหน่อมาแล้วอีก2 1หน่อหรือไม่ผมไม่แน่ใจว่าอีกต้นเนี้ยอีกหน่อหนึ่งหรือเปล่ามีขึ้นใกล้กันเลยอย่างน้อยหนึ่งหน่อแน่นอนหรือถ้าเป็นต้นนี้อีกหน่ออีกใบล่างนู้นนะพี่ใบเล็กน่าจะเป็นอีกหน่อหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะมีหน่อแล้วนี่พี่ดูหลอด ด่างบนเลยเขียวล่างด่างบนครับพี่แม่ <laughs> เดี๋ยวกาข้าพริกจะไปแม่ฟ้าหลวงเฉยเลยกาข้าพริกครับพี่พร้อมหน่อพร้อมหน่อต้นนี้ขอ200ครับพี่คุ้มๆเลยถ้าไม่ต้องแยกดีกว่าพี่ไม่ต้องแยกหน่อเนาะเอาไปเลี้ยงพี่ปล่อยหน่อเลยนะปล่อยหน่อเขาใหญ่คู่แม่เลยครับพี่ลงกระถางใหญ่กระถาง10 12 นิ้วเงี้ยสวยเลยกาข้าพริกครับพี่200ไม้หัวพร้อมหน่อจะไปแม่ฟ้าหลวงเฉยเลยขึ้นกาข้าพริก ต้นนี้ น้ำเมืองนนท์ครับพี่ไซส์ใหญ่หน้าให้สวยนี่เลยสวยๆใหญ่ๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆใบเท่าฝ่ามือครับพี่นี่เลยจ้ะด้านข้างณเมืองนนท์ครับพี่หน้าหวานเลย150ครับพี่ตรงนี้มีต้นเดียวมีต้นเดียวว่าจะขึ้นให้เลือกเลยก็ไม่มีพี่เพราะว่าผมผ่าไปแล้วครับพี่เนาะเพราะว่ารุ่นนี้มันเหลือจากที่ว่าปลูกขายรุ่นก่อนเนี่ยใบเท่าฝ่ามือครับพี่ไซส์ใหญ่ นี่เลย150ครับพี่น้ำเมืองนนท์ หน้าหวานหน้าหวานชมพูหวานเจี๊ยบ150ต้นนี้เศรษฐีบ้านนอกนี่เลยสวยๆครับพี่นี่ฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งใบใหม่ล่าสุดใบนี้ครับพี่เศรษฐีบ้านนอกไม้สวยๆชื่อแบบไพเราะพอพิงครับพี่ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยต้นนี้ขอ300จ้ะจัดไปแจ่มๆตอนโตสวยมากเด้อครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าเศรษฐีบ้านนอกครับ ด่างหวานมากต้นนี้ครับพี่ด่างหวานมากกินนารีเล่นไฟครับพี่นี่กินนารีเล่นไฟด่างเยอะด่างแจ่มด่างหวานเลยต้นนี้100 เดียวครับพี่กินนารีเล่นไฟจ้ะและด้านในวังพิกุลวังพิกุลครับพี่นี่เลยเปิดหน้ามาใบกลมๆนะพี่นะขอบใบชมพูสวยๆครับพี่วังพิกุล100 เดียวครับผม100 เดียววังพิกุลจ้ะแล้วก็เลกาซี่อ่ะไซส์นี้ฟอร์มนี้ครับพี่กำลังสวยน่ารักกำลังเลี้ยงเลยนี่จ้ะเรกาซี่สวยขยี้ใจ150ครับพี่ตัวนี้เขียวตัดแดงสว่างสวยมากหลอดใหม่มาแล้ว150เลกาซี่สวยขยี้ใจฮะสวยขยี้ใจเงี้ยมาด้านข้างมีอะไรหมายมาเยี่ยมมาทางด้านนี้ครับพี่ทับทิมทับทิมนครครับผมแดงๆเลยแดงๆเลยครับพี่นี่จ้ะหลอดใหม่ก็แดงแดงยันหลอดโฟกัสดูใกล้ครับพี่เขียวแดงมาเลยเนาะอ่ะทับทิมนครครับพี่250ต้นที่1ครับพี่ต้นที่1ต้นที่1ขึ้นสวยๆให้ทับทิมนคร250ครับพี่ต้นที่2ครับพี่ต้นที่2ฉ่ำมากต้นนี้ครับผมนี่ใบใหม่เพิ่งกลางครับพี่250ต้นที่2จ้ะแล้วก็ทับทิมนครนะพี่นะ250ต้นที่3ครับพี่อันนี้ก็ฉ่ำไม่แพ้กันครับพี่250ต้นที่3จ้ะทับทิมนครมีด้านใน ด้านในณเมืองนนท์ครับพี่หน้าแผง แต่แผงสวยซะด้วยสิฮาร์ปครึ่งใบที่1ฮาร์ปครึ่งใบที่2ครับพี่ต้นนี้จะหลอดใหม่มาแล้วณเมืองนนท์หน้าแผงครับพี่ฮาร์ปเก่งด่างเก่งเลยต้นนี้100จะเอาไป100เดียวพอ โอเคสำหรับต้นนี้ครับพี่ไม่ใช่สำหรับต้นนี้สำหรับคลิปนี้ <laughs> สำหรับต้นนี้เราคลิปนี้ประมาณนี้นะพี่นะนึกถึงบอนสีสวยนึกถึง234บารมีบอนนะพี่เบอร์โทรด้านล่างนี้เด้อกิ้งกลางกิ้งกลางสวัสดีครับ